ซื้อดินไปปลูกต้นไม้ วันนี้หลังจากที่ไปซื้อกับข้าว ไปซื้อผักซื้ออะไร มาไว้กิน ก็ไปแวะซื้อ กระถางต้นไม้ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ผัก แล้วก็ดินปลูกต้นไม้ เพราะว่าช่วงนี้เขากำลังฮิตปลูก พวกพืชผักสวนครัวในบ้าน ใครๆก็ปลูกไว้เพราะว่า ไม่อยากออกไปข้างนอกเนาะ นานๆก็ออกไปทีนึง ถ้าเรามีพืชผักสวนครัวไว้ในบ้าน เช่น กะเพรา ใบแมงลัก ต้นหอม ผักชีอะไรพวกเนี้ย มันก็ทำให้เรา เก็บกินในบ้านได้ไม่ต้องออกไป เดี๋ยวมาดูกัน แม่ปุ้ยซื้ออะไรมาบ้าง นี่ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ ก็จะมีหอมแบ่ง หอมแบ่งเราไม่ต้องดูยี่ห้อยี่ห้อหรอกนะ ดูว่าซื้อมาอันไหนมีก็ ซื้อมาเลย เพราะว่าช่วงนี้คนซื้อเยอะ แล้วก็ใบแมงลัก ใบแมงลักสองซอง แล้วก็กะเพราแดง กะเพราธรรมดา แล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็ ต้นคะน้า อาจจะเอามาลองปลูกดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ส่วนอันนี้ก็ ที่เขาเพาะต้นมาแล้วก็จะมี เอ่อใบเตย ต้นเตยหอม แล้วก็กระชาย ต้นเล็กๆซ้ายมือนั่นคือต้นกระชาย